ครับผมอีกที่ครับ สวนดอกมากาเร็ตนะครับไร่พอเพียงนะครับ ทางผ่าน เข้าชมคนละ 20 บาทครับค่าเข้าชม มาแล้วก็ต้องชมครับ นี่ดอกมากาเร็ต มาการเร็ตครับโอ้สวยสวยครับสวยมากสวยมากสวยมาก นี่ครับ
กดอะไรโอ้ยมันอยาก
โอ้ยรำคาญ
นักท่องเที่ยว
มันเรื่องมัน
นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ
ป้านี่ก็ นี่พี่น้อง อยู่ตรงนี้เตี้ยหนูเตี้ย
สวนดอกมากาเร็ต น้องเคสไปไหนนะ
คุณหา
ไหน อ๋อหาพี่ดิม เนี่ยครับ สวยเลยครับเดี๋ยวให้ถ่ายวิดีโอแป๊บนึงกัน ครับผม เอามาถ่ายรวมว่าลุงเพ่งอยู่ข้างนอกนะ ลุงเพ่งไม่ได้เข้ามา นี่ครับ กินออก เป็น เยอะๆครับสวยๆครับสวย นี่ครับ ดอกมากาเร็ต ครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ครับพักที่นู่นครับนี่สูงๆเลยครับนี่สุดยอด สุดยอด สูงที่สุดเลยล่ะครับเมื่อคืนนี่ นี่ครับช่วงบ่ายจะมี เมฆชนเขา ตรงนี้คือสวนดอกมากาเร็ต นะครับ แบบพอเพียง สวยนะครับสวย
เออเนี่ยได้โอ๊ต สวยสวยสวย ได้
ก็เอาให้ชมนะครับบรรยากาศให้ชมนะครับเขาห่มแล้วทางพุ่น มันแดดร้อน <laughs> ครับผมครับ อ้าวครับเป็นบรรยากาศ ของสวนดอกไม้นะครับที่สวยงามอีกที่ ครับ